ว่าไงวะ อ้วนรัก
โอ้โห เฮ้ยเธอพาลูกไปเข้าห้องน้ำก่อนป่ะ เดี๋ยวฉันขอคุยกับเพื่อนแป๊บหนึ่งนะ
เรามาคุยกันดีกว่าว่า ตามของที่เราได้ออกอัลบั้มนะฮะคอนเสิร์ตก็ได้พูดไปเยอะแล้ว
ครับ อย่าใช้คำว่าออกอัลบั้มเราไม่ชอบ
ออกเทป
ถูกต้อง
ออกเทป ที่ยืนกันหมดนะครับแฟนๆจำได้ไหมครับว่าใครออกเทปก่อนคนแรก
ใช่
ลุยครับ
บอกมาเลย
อ่าใช่ถูกต้องครับพี่เต๋า
โอเคเปลี่ยนเป็นซิงเกิลก็ได้
ออกเทปวันนี้นะฮะ
คือคือถูกถูก
จำได้ไหมฮะพี่เต๋าเนี่ย
ครับ
ละล้านตลับ
ใช่ครับ
เพราะแต่ละคน
ร้านร้านหนึ่งมีตลับเดียวใช่ไหมจะเล่นอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
เอาอีกแล้วคอนเสิร์ตมึงคราวที่แล้วเนี่ย
หนึ่งล้าน
นะคราวที่แล้วก็เล่นบี้ซะไม่ใช่
อันนี้อันนี้ดีอันนี้ดี
เอาดีนะ
อันนี้ดีครับ
เฮียครับช่วยฟังกันหน่อยครับ ก็บอกแล้วผมทำทุกอย่างผมไม่เคยเตะนักร้องดูโอเลยครับ
หนึ่งล้าน เฮ้ยพี่เต๋ารักนะ
เจอเจอ
กำลังจะบอกว่าหนึ่งล้าน เทปหนึ่งล้านตลับได้มาเพราะว่า
ครับ
แฟนแฟนคลับทุกคนนะครับซื้อคนละสองเพราะว่ายืดแล้วหนึ่ง ทุกคนทุกคนจะต้องใช้ปากกาหมุนปั๊บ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 
โอ้โห ได้ใจมากๆเลย
บางคนเอาไปแช่ตู้เย็นก็มี
ไม่สมัยก่อนเขาแยกไม่ออก
ไงฮะ
ระหว่างเทปคาสเซ็ตกับไก่ เขากลัวมันเสีย
อ่ะต่อจากพี่เต๋าเป็นใครครับ
ใครครับ จำได้ไหมคอนเสิร์ตใหญ่พี่เต๋าหัวโจกใครเป็น guest ครับ
ใครครับ
บอย ใช่ไหม
เดี๋ยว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 
ไม่ไม่ไม่บอกอย่างเงี้ยไม่เท่
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะเกาเกา
อะไรนะเกาไม่เท่ต้องบอกว่าบอยเกา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ้าวเงียบ
มาถึงก็ปิดเลย
อ้าว นี่เวลาเพื่อนผมเล่นก็ช่วยขำมันหน่อยได้ไหม ขำผมบอกให้ขำ ดิฟ กูช่วยมึงได้แค่นี้
นี่ทุกอย่างของพี่กระเต๋าเหมือนกัน
อะไรครับ
มีผ้าเช็ดหน้าที่ตูดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสไตล์เดียวกันให้โอกาสอีกที ผมจะพูดใหม่แล้วกัน
เดี๋ยวมันก็ไม่ยอมเปลี่ยนเสื้อผ้า
คนที่ ออกเทปต่อจากเต๋าคือ
เดี๋ยว บอยเกา
กินเอา
โอ้โหสุดยอด เฮ้ยโอ้โห มุกนาย สุดยอดเลยว่ะ
Thank you thank you
เป็นยังไงบ้างครับบอยสเกลออกเทปมาลิปออยล้านไหมครับ
ร้านร้านร้านคนละร้านด้วย
ล้านนะล้านล้านล้าน
ล้านเลยเพราะพี่จำได้
ครับ
บอยสเกลนี่ไม่ถึงเดือนหนึ่ง
ครับ
ออกเทปมาล้านเลยครับถ้าไม่เชื่อดูนี่ฮะ
ตอนหนึ่ง
เฮ้ย
ตอนนั้นไอ้หนุ่มร้องไห้
หนุ่ม เดี๋ยว
ผมถ่ายละครเรื่องดาวพระศุกร์กับโจอยู่ครับ ยี่สิบปีมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
บอยบอยสเกลออกเทปปั๊บ
เฮ้ยเดี๋ยวนายเตรียมกับเราอีกมุกนึงไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้
แล้วทำไมมาหักมุกเรางี้วะ
เอามุกนี้ก่อนเดี๋ยวตามไปมุกมุกหนึ่ง
เอามุกนี้ก่อนนะ ดีนะซ้ออนุญาตแล้ว
ล้านแน่นอนครับ
มึงเห็นกันหน้ากูวะ
ซ้อก็อนุญาตแล้วเว้ย
ล้านแน่นอนบอยสเกลดูนะฮะแฟนๆครับนับหนึ่งสองสาม
ใจเย็นเพื่อน อย่าไปเชื่อมัน
เฮ้ยเอางี้
มึงเห็นแต่หน้ากูบ้างเหรอ
โจ โจ โจลองบอกเพื่อนๆและแฟนๆทุกคนเลยว่าถ้าเกิดโจถอดแว่นแล้วถอดหมวกจะเหมือนใคร
เหมือนใครครับ
แน่นอนอยู่แล้วเหมือนหลุยส์สกอต แรปเปอร์
เหมือนแรปเปอร์เลยเหรอ
มีคนทักผิดประจำ
จริงป่ะ
เออ
เพราะว่าไว้ผมทรงเดียวกัน
ถูกต้อง
ไหนลองดูหน่อยดิ ใช่แรปเปอร์เหรอ
ใช่
หลุยแน่เหรอ
หลุยหลุย
จอนนี่ผมยาวนะ
เฮ้ย พวกเราเราเอาไงกันต่อดี
เฮ้ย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 ไอ้สามคนทำอะไรกันเนี่ยสุมหัวทำอะไรกัน
เอาเป็นว่าอย่างนี้ครับก็คือพวกเรามารวมตัวได้อย่างนี้นะครับ
โอ้โหหักอย่างนี้เลยเหรอ
อ้าว
โอ้โหตั้งตัวไม่ทันเลยขำแทบตาย
ใบสั่งมาใบสั่งมา
เอาไปสั่งมาเดี๋ยวเดี๋ยวขอซับน้ำตาก่อน เอาเลย
เราอยากจะบอกว่าจริงๆก็พวกเราเองก็มีความสุขมากนะครับ
ครับ
ที่พวกเรามีวันนี้ก็เพราะว่า ทุกๆคนนะครับให้โอกาสเราในที่นี้
ใช่ครับ
ครับ
รวมทั้งผู้ที่มีพระคุณของเราด้วยก็คือเฮียกับซ้อนะครับ
ครับผม
ครับทำให้เราประสบความสำเร็จและก็อยู่ในใจของแฟนๆทุกคน
ครับพวกเรานี่ถือว่าเป็นรุ่นแรกนะฮะที่จะมาเขาเรียกว่า
มาตลอด featuring
ไม่ใช่ featuring ครับ
ไม่ใช่ นัวเนีย
ไอ้นี่ยังเลือก featuring อีกไหมฮะ
นัวเนีย
ผมว่าถ้ารุ่นนี้
นัวเนีย
featuring ก็หลอมรวมกันเป็นก้อนเดียวดีกว่า
เออ
จะบอกว่าศิลปินทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จทุกคนนะครับผม
ครับครับ
ครับ
รุ่นพี่เต๋าเนี่ยก็สร้างตึกหนึ่ง
ใช่ไหมฮะ
ครับ
นะฮะ
ตึกหนึ่ง อาร์ เอช เมื่อก่อน
ใช่ครับ
ลาดพร้าวสิบห้า
บอยสเกลเนี่ยก็
บอสเกลนี่อะไรฮะ
สตูดิโอ
ใช่ครับ
ใช่ไหมสตูดิโอ
ลิป นะฮะลิปออยล์เนี่ยก็
ปะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหัวเราะอะไรครับ ไม่รู้เหรอครับปลาคาร์ฟเฮียตัวเท่าไหร่
เป็นล้าน มีหลายตัวมากครับ
กี่ตัว
รวม สามตัว เฮ้ยหลายตัว รวมกับปลามังกรด้วย นะฮะ
เราพี่หนุ่มนะครับ
รถเบนซ์ครับรถเบนซ์
รถเบนซ์นะครับ อาร์ เอส อยู่ที่ลาดพร้าวสิบห้า
ครับ
อัลบั้มลูกไม้ของนายหนุ่มออกปั๊บ
พี่หนุ่ม รถเบนซ์หายหมด
เฮียขายรถ
บ้า เขาเปลี่ยนเป็นฟอร์ด
ถูกต้อง
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเปลี่ยนเป็นแอสตันมาติน
อ๋อ
นี่
ถามผม ตอนที่เฮียเปลี่ยนเป็นแอสตันมาตินเฮียบอกผมเลยครับเต๋า
บอกว่ายังไงครับ
คันนี้สิบล้าน
โอ้
โอ้
มีกี่คัน
แพงมาก
มี มีคันเดียวตอนนี้
ครับ
ฮะ
นะครับ handmade ทำจากมือทำจากมือพวกเราเนี่ยแหละครับ
นี่หยอกล้อก็เพราะรักบอกยังหยอกเล่นนะครับนานๆถึงจะได้เจอผู้ที่มีพระคุณนะครับ
เออ ครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นวันนี้พี่เต๋าเรามีอะไรตอบแทนเฮียและแฟนๆของเราทุกๆคนที่อยู่ในนี้บ้าง
อ่า
ครับอยากจะบอกว่าเพลงนี้มอบสำหรับเฮียนะครับสำหรับซอขอเสียงปรบมือให้เฮียกับซอหน่อยครับ
ครับ เพลงนี้นะครับใคร
เพลงไหนครับ
ใครที่
เพลงไหนครับพี่หนูครับ
เพลงนี้ครับเพลงของพี่เต๋าพี่เต๋า
ครับผม
ครับ เพลงนี้ นะครับขอมอบสำหรับทุกคนด้วยนะครับ โลกทั้งใบให้เพื่อนๆทุกคนเลยครับ